สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel as your wish นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดใช่ไหมครับ หลายๆ คนคงได้กักตัว คงได้ work from home หรือว่า study from home นะครับสำหรับ topic ในวันนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะพูดเรื่องการเรียนสดในห้องแบบไปเรียนที่สถาบัน ไปเรียนที่ศูนย์ ไปเรียนที่ site เขาเลยนะครับ กับการที่เรานะครับเรียนออนไลน์แบบเรียนสดนะครับ คือเหมือนอาจารย์ก็เหมือนสอนเราในขณะนั้นเลยครับ ไม่ใช่คลิปที่อัดแล้วเรามาดูทีหลังนะครับ สำหรับคนที่เกิดยุคผมนะครับ ก็คงจะไม่ได้มีความรู้สึกนี้เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะแบบ feel มันคล้ายๆกับอาจจะเหมือนไปเรียนแบบ on demand หรือไปเรียน private course ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับผมเองนะครับ ก็ช่วงโควิดเนี่ยครับก็ได้เรียนภาษาออนไลน์ เหมือนเรียนจากบ้านอยู่ประมาณ 2-3 คอร์สนะครับ ก็อยากจะพูดถึงว่าเรียนสดเนี่ยครับเรียนที่สถาบันเลยหรือว่าเรียนที่ site เลยหรือว่าเรียนที่ศูนย์ภาษาเลยครับ มันสามารถถูกทดแทนด้วยการที่เราเรียนจากที่บ้านโดยเรียนออนไลน์แบบที่มีอาจารย์เขาสอนเราในขณะเดียวกันนะครับ ไม่ใช่คลิปที่แบบอัดมาแล้วให้เราดูนะครับ มันทดแทนกันได้จริงๆหรอ คือเหมือนมันอาจจะไม่ใช่fact ที่แบบสามารถ adapt ได้กับทุกคนนะครับ แต่ผมขอเป็นแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์เป็นความคิดเห็นผมแล้วกันนะครับ ก็วิชาที่ผมเคยเรียนออนไลน์นะครับ ก็มีสเปนกับเยอรมันนะครับ อันนี้เรียนที่สถาบันภาษาของมอเกษตรนะครับ แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่น 2 คอร์สละ ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับ เป็นอยู่ที่สสทนะครับ ก็ที่เดียวที่ผมเรียนนะครับ ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆนั้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเรียนญี่ปุ่นอยู่ที่สสทนะครับ ที่เรียนออนไลน์ครับ ตอนนี้ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะก็มาพูดถึงการเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ คือการเรียนออนไลน์นี่ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนละกันก็คือแบบสดกับไม่สดนะครับ แบบสดก็คือไลฟ์อะครับ มันคือไลฟ์เลยอะครับ หรือว่าการเรียนแบบไม่สดนะครับ ก็คือเหมือนอาจารย์เขาอัดคลิปมาแล้วเราค่อยมาเปิดดูทีหลัง หรือว่าอาจจะมีห้องที่เคยเรียนก่อนแล้ว แล้วเราค่อยมาเรียนดูทีหลังอะครับ ซึ่งอะไรแบบนี้มันทำให้ผมนึกถึงพวกออุสมศรีหรือว่า on demand อะไรพวกนั้นเลยครับ ถ้าเกิดเป็นคอร์สที่เรียนออนไลน์ไม่สดนะครับ ผมเคยเรียนอยู่นะครับหลายคอร์สด้วยที่เซนเซอิโนะครับ เพราะว่าเขาชอบมีคอร์สภาษาแจกฟรีนะครับ แต่ว่าคอร์สที่เรียนสดเขาก็มีนะครับ แต่ว่าเวลาผมอะครับไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อย match กับตารางเรียนที่อาจารย์เขาจัดมานะครับ ผมรู้สึกว่าเซนเซอิโนะก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่แบบสอนภาษาได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวแอปครับตัวแพลตฟอร์มเขาอะครับเหมือนที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เขาไม่ได้เรียนผ่านซูมเหมือนหลาย ๆ ที่ที่ทำนะครับเขาเหมือนมีแพลตฟอร์มหรือว่ามีแอปของตัวเองเลยให้เราไปเรียนในนั้นนะครับผมรู้สึกว่าแอปเขาอะทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อให้เลือกระหว่างเรียนออนไลน์สดกับเรียนออนไลน์ไม่สดก็คงต้องเลือกเรียนออนไลน์สดใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีการ interact กันมันมีแบบเพื่อนร่วมกลุ่มมันเหมือนมีคนที่เรียนไปกับเราแล้วก็สถานการณ์มันปัจจุบันนะครับเราสามารถถามอาจารย์ได้ในนั้นเลย มันไม่ใช่ feel แบบเหมือนเรานั่งดูหนังเฉยๆครับผมคิดว่าถ้าเผื่อให้เลือกสดกับไม่สดผมก็คงจะเลือกสดอะครับงั้นเรามาเข้าเรื่อง topic เราดีกว่า ก็คือถ้าเผื่อให้ผมเลือกนะครับเป็น personally หรือว่าเป็น opinion นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยอะผมก็จะเลือกเรียนสดนะครับที่สถาบันแน่นอนนะครับ ก็ผมรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ เราไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องฝ่ามลภาวะ ตื่น 9 โมงก็เรียน 9 โมงได้เลยนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเรียนที่สถาบันมันได้ feel มากกว่าครับ มันดูเหมือนส่งเสริมการเรียนรู้ได้มากกว่าครับ เหมือนแบบ ได้ขยับได้จับได้พูดได้คุยได้เห็นอาจารย์ได้เห็นคนรอบข้างอะไรประมาณนี้ครับ และผมก็รู้สึกว่าการเรียนสดมันดูทำให้คนมี participate มากกว่า มันทำให้คนรู้สึกมีส่วนร่วมมากกว่าครับ คือแบบนักเรียนก็จะตอบหรือว่ามีแบบบรรยากาศอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเผื่อเราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ มันก็จะเหมือนมีแค่เรากับคอมแล้วก็ฟังอาจารย์ฟังเหมือนถ่ายทอดสดอะไรประมาณนี้ครับ มันมีความรู้สึกว่ามันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจะอินกับการเรียนนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเหมือนสมมุติเรียนอยู่ที่ห้องนะครับ เหมือนที่ผมเจอมาครับ ทุกคนจะปิดกล้องหมดเลย คือเหมือนเราจะไม่เห็นหน้าใครเลย แต่จริงๆแล้วแม้แต่ผมเองผมก็ปิดนะครับ แล้วแบบบางทีมันก็รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้เรียนกับคนอะไรประมาณนี้เหมือนแบบคุยกับหุ่นยนต์เพราะว่าเราไม่เห็นหน้าเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเห็นหน้าเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นคนมันมีความรู้สึกเหมือนเราคุยกับคนมากกว่าครับ มากกว่าเห็นแค่แบบชื่อเป็นดำๆแล้วก็คุยกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมก็เข้าใจหลาย ๆ คนนะครับว่าพื้นที่บ้านเขาอาจจะไม่เหมาะกับการที่แบบต้องเปิดกล้องให้คนอื่นเห็นหรือว่าไม่เป็นระเบียบอะครับ ก็เลยคิดว่าเรียนออนไลน์อะมันไม่ค่อย work ตรงนี้เท่าไรอะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าพอเราเรียนจากที่บ้านนะครับ เหมือนสมาธิหรือว่าการ concentrate การแบบจดจ่อกับเรื่องที่เรียนเราอาจจะหลุดไปได้ง่ายๆครับ บางทีอาจจะแบบพ่อกับแม่อาจจะเข้ามาหรือว่าอาจจะไปกินข้าวทำให้เราไม่มีสมาธิหลุดไปได้ง่ายๆเลยครับ ผมรู้สึกว่า เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการ concentrate อะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นกับคนอื่นนะครับ อาจจะเป็นแค่กับผมก็ได้นะครับเพราะผมแค่รู้สึกว่าเออมันหลุดง่ายจังวะบางทีแบบเหมือนแค่นั่งอยู่แล้วก็นึกไปถึงเรื่องอื่นแล้วก็ไม่ได้เรียนไม่ได้สนใจที่อาจารย์สอนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าบางทีเราก็แบบ <laughs> บางทีเราก็เหมือนเอาขนมขึ้นมากินแล้วโอเคกินเพลินจนลืมฟังว่าอาจารย์พูดอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอะไรพวกนี้มันก็เป็นแบบนิสัยส่วนตัว ซึ่งแบบถ้าแบบผมไม่ทำมันอาจจะทำให้เราแบบสามารถเรียนได้ดี แต่ว่าถ้าแบบไปเรียนแบบตัวต่อตัวหรือว่าไปเรียนแบบ on-site ครับมันอาจจะแบบช่วยสร้างสมาธิหรือว่าช่วยสร้าง concentrate ให้ผมมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ และการเรียนอยู่บ้านมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกง่วงพอสมควรง่วงมากเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เริ่มเรียนก็คือโอ๊ยง่วงอยากนอนจังเลยขี้เกียจจังเลยอะไรประมาณนี้ครับ อาจจะเป็นแค่อุปนิสัยส่วนตัวจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับมันทำให้เราลดโอกาสปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างเหมือนประมาณว่าลดโอกาสปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่เราเรียนด้วยครับบางทีเวลาเราไปเรียนเราอาจจะแบบประมาณว่าเฮ้ยเธอๆเราขอยืมดูหนังสือหน้านี้หน่อยสิเราจดไม่ทันหรือว่าเออเราขอยืมของยืมนู่นยืมนี่มันทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างแล้วก็ได้สร้าง connection ใหม่ๆอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งผมพูดตามตรงว่าผมอะไม่ใช่คนที่แบบชอบไปคุยกับคนอื่นชอบแบบอยากมีเพื่อนเยอะๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าการไปเรียนอะครับแล้วได้รู้จักคนอื่นมากขึ้นมันเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่ไปที่จุดๆนั้นนะครับเหมือนมีเป้าหมายเดียวกันเหมือนมีความสนใจในเรื่องเดียวกันอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเหมือนที่ผมไปเรียนเยอรมันนะครับ เพราะว่าผมอะอยากจะไปเรียนต่อ แล้วคนที่ไปเรียนเยอรมันหลายคนเขาก็อยากจะไปเรียนต่อที่เยอรมันนะครับ แล้วมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล พี่บางคนเขาอาจจะเออเนี่ยพี่วางแผนจะไปปีหน้านะ แล้วเหมือนอาจจะเป็นการแบบเออถ้าเกิดพี่เขาได้ไปแล้วอะเราอาจจะสามารถแบบถามพี่เขาได้ว่าเออพี่ต้องเตรียมอะไรบ้างไปอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ มันทำให้เรามีconnection มากขึ้น แล้วก็สะดวกต่อ goal ของเราในอนาคตมากๆเลยครับ ถึงแม้การเรียนออนไลน์อาจจะมีsession ที่แบบประมาณว่าจับกลุ่มคุยกัน แต่ว่าเราก็แค่คุยกันแค่เท่านั้นนะครับ คือเหมือนประมาณว่าอะคุยแค่นี้ก็จบแล้ว เหมือนคุยกับลูกค้า คุยกับเหมือนคุยกับ call center จบแล้ว เราจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใคร เราจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไร อะไรประมาณนี้ครับ บางทีอาจจะจำได้เพราะว่ามีชื่ออย่างเงี้ยครับ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่มีความเหมือนประมาณว่าเรารู้จักคนคนนี้อะไรประมาณนี้ครับ พอเรียนออนไลน์พอเรียนจบปุ๊บคนก็ต่างต่างแยกกันไปครับ ไม่ได้สนใจอะไรกันมาก และผมรู้สึกว่าการที่เราไปเรียนและได้รู้จักคนมากขึ้นนะครับ มันเป็นการเปิดโลกทัศน์อย่างหนึ่งของเราเพราะว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่แบบไปเสาะหาว่าฉันอยากจะรู้จักคนนี้โดยไม่มีเหตุผลแบบประมาณว่าอะเธอหน้าตาถูกโฉลกกับฉันจังเลยดูแบบฮวงจุ้ยสมพงษ์กันอะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าสำหรับผมอะผมเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดจะเป็นเพื่อนกันอะมันต้องมีเหตุผลหรือว่ามีจุดประสงค์อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมันสอดคล้องกันแบบมีเหตุผลที่ให้เรารู้จักกันอะไรแบบนี้ครับและการที่ไปเรียนอย่างเงี้ยครับมันเหมือนประมาณว่าเรามีจุดประสงค์หรือมีเหตุผลหรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องรู้จักกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรู้จักคนใหม่ ๆ นะครับแบบผมแค่รู้สึกว่าคนเราเวลาจะรู้จักกันมันต้องมีแบบเหตุผลสอดคล้องกันแบบประมาณว่ารู้จักเพื่อนก็เพราะว่าเรียนด้วยกัน รู้จักกับคนนู้นคนนี้เพราะทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับการไปเรียนพิเศษหรือว่าการไปเรียน onsite อะครับมันเป็นการที่เปิดโลกมากเพราะเราได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาเรารู้จักกับเขาบางทีเราอาจจะสนิทกับเขาหรือไม่สนิทกับเขาก็ได้แต่ว่าเราก็รู้จักกับเขามากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์เหมือนประมาณว่า เราได้รู้จักคนจากหลายช่วงอายุอายุมากกว่าเรา อายุน้อยกว่าเราอายุเข้า <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหมอายุเหมือนประมาณว่าเป็นน้าเป็นอาเราได้อะไรประมาณนี้ครับหรือบางคนอาจจะเป็นแบบคนที่แบบอายุน้อยกว่าเราแบบเด็กกว่าเรามากแบบอายุแบบโอ้โฮเด็กกว่าเรา10ปีเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยโอ้โฮสมัยน้องเกิดเนี่ยพี่เข้ามปลายแล้วนะหรือว่าพี่เข้ามต้นแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบเออมันก็เปิดโลกทัศน์ใหม่เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราคงไม่ไปรู้จักคนที่แบบอายุห่างจากผม10ปีหรือว่า20ปีหรือว่า30ปี30ปีนี้อาจจะเยอะไป แล้วก็มาจากหลายสายอาชีพด้วยครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนในคอมอะครับมันไม่ดีแบบไม่ดีแบบเรียนไปไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผลพลอยได้มันไม่มีเหมือนการที่เราไปเรียนสดในคอร์สมากกว่าครับก็ถ้าเผื่อผมจะเลือกเรียนออนไลน์นะครับผมจะพิจารณาจากราคานะครับถ้าเผื่อราคามันถูกแบบถูกมากๆเลยอะครับผมก็จะเรียนให้รู้สึกเหมือนว่าเออไปหาความรู้เล่นๆไปหาแบบไปลอง take คอร์สนี้ take คอร์สนั้นดูอะครับแต่ถ้าเผื่อคอร์สไหนนะครับที่มันเรียนออนไลน์แพงกว่าเรียนสด ผมก็จะเลือกไปเรียนสดนะครับผมก็จะไม่เรียนออนไลน์นะครับถึงแม้ว่าอาจจะเสียเวลาอะไรประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับกับการแชร์ประสบการณ์ที่ว่าการเรียนภาษาออนไลน์ของผมกับการเรียนภาษาสด การเรียนภาษาในสถาบันเนี่ยอันไหนโอเคกว่ากัน ผมรู้สึกว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่ไปแบบไปพูดว่าเออเนี่ยเรียนออนไลน์แม่งแย่กว่าเรียนสดที่สถาบันบางคนอาจจะชอบเรียนออนไลน์ไม่อยากจะคุยกับใครหรือว่า อยากจะมีความเป็นส่วนตัวหรือว่าตารางเวลาจัดไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับ เลือกให้เหมาะกับตัวเอง เลือกให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นแค่แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆหรือว่าการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะได้แบบประมาณว่าได้เรียนออนไลน์อยากจะรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยเออชอบเรียนออนไลน์หรือชอบเรียนสดมากกว่ากัน ถ้าเผื่อคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นต์มาได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นอะชอบเรียนสดเหมือนผมไหมแบบประมาณว่าชอบไปเรียนที่แบบไปเรียนที่สถาบันเลยแบบผมไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ ก็เหมือนเป็นคลิปที่มาพูดนู่นพูดนี่นะครับ ก็ดูแบบไม่ได้มีความรู้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ